คือน้องต้องดูบ้างนะบางทีอะคือน้องไม่ดูไงร้องโกงฮัลโหลนะตัวเองมันโง่เองต่างหากอุตส่าห์ต่อให้ว่ะอุตส่าห์ขึ้นไปที่หนึ่งแล้วว่ะน้องก็ยังโง่โอ้
นี่แหละน้องนี่แหละน้องนี่แหละน้อง
ยถามจริงเถอะว่าเข้าข้างมันก็ไปเตะขี้วิดเนี่ย
มันอยู่ไหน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 
เวลาอยู่ไหนวะ
มันอยู่ไหน
เวลาเวลา
ไหนอะคนดูมันอยู่ไหนอะมันอยู่ไหนอะไอ้เนี่ย
คุณดูจำไว้นะคุณด้อมคุณไปเข้าข้ามมันจะไปขี้บิดเนี่ยเพราะสุดท้ายมีคนเนี่ยคนดูก็รีมันเหมือนเดิมสุดท้ายมันก็บิดคนดูนะ
มันอยู่ไหนอะมันอยู่ไหนอะ มีอะไรมีอะไรมีอะไรบอกเลยหนัวบิดอะก็เล่น แอคข้อสุดล่าสุดเนี่ย
จำไว้นะคุณดูนะคุณดูจำไว้เลย
อยู่ไหน มันหายไปมันไม่ได้แผนเรามันไปซ่อมมาคอมนู่น
เอามันเอามันเอามันมัวซาโตโตโซมาตุซาซีซีโตคุมเขาลูซีซีโจมาฮัลโหลนะด้วยว่าบูบาลิมิที่มีมัวซาโตโตกูมาแต่ว่าจะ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 คนมาไปไปคนดูไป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 เบรกเบรกเบรกไปเลยไปเลยไปเลยไอ้กระจอกโคตรโง่เลยว่ะฮัลโหลนะเนี่ยเห็นไหมแค่นี้บุญบารมีมันยังไม่มีเลยเนี่ยความบาปหนาไงไอ้โนไอ้บาปหนาเอ้ย
ขอขอ ขอไปวง โกงไงมันโกงไงนี่มันโกงอ่ะ ปากเลยฝีปากนี่มึงไปละไปก่อนดีกว่าโกง้
โอ้ยเกมเอ ย
ถึงอ่ะ
อืมเจริญเขาว่า
เอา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 ไม่ถึงอีกละ
เอามันบ้างเอามันบ้างสวยสวยคนดูสวยขอบคุณครับคนดูขอบคุณครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ไอ้หมด กว่ามันจะมาผมได้เนี่ยมันต้องใช้เวลาประมาณสี่ชาติอะเข้าใจไหมไอ้นี่มันโง่แล้วมันขาดความฉลาดนั้นอยู่ตั้งแต่เกิดละ
เอามันคนดูเอามัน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 โอ้ยจะมาหยุดอีกถามจริงเถอะว่าขอร้องเถอะว่าไปหยุดมันบ้าง
เอาเอาอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สาวสาวบึงการน่ะ อยู่อำเภอเลยนะ ปากคาด
อย่าเอามันเอามันอะไรปากข้าเลยหนอปากข้าเลยหนอตัวเองได้ปากจะมันถึงฆาตอะชีวิตมันถึงฆาตไงเพราะปากมันมากเกินไงไอ้กาย
เนี่ยไม่มามันอยู่ไม่ได้ได้ไง อะไรอะหนอทำไมน้องไปอยู่ที่สองอะน้องน้องอยู่ที่สองอะน้อง อะไรเป๊ะๆเงียบหน่อยเป๊ะเป๊ะอะไรครับน้อง
เอามันมาเลยโกโกซีซีบีรอบนี้มันครับคุณดูคอซีซีมาโดบงพุโตลงเข้มเข้าคาลูกด้วยจบเบรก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 โอ้ย
ไปไป
ทำไมมาโดนอยู่คนเดียววะถามจริงตัวว่ามันขี้โกงเลยเนี่ยคนดูมันโกงผมไหมเนี่ยมันโกงมันขี้โกงนี่ขนาดมาพร้อมกันนะเนี่ยมันก็ยังไม่มีปัญญาจะแซงผมเลยสี่ร้อยกับเจ็ดร้อยอ่ะนี่แหละคือความต่างของฝีมืออ่ะโอ้คุณดูอย่าทำผมคุณดูอย่าทำผมอย่าทำผม
ทำมึง เจ็บสักแปะ
ขอร้องเถอะไว้พวกคนดูเวนขอร้องเถอะว่ามันจะจบตอนไหนเกมเนี่ยแล้วคนดูมารีผมอีกทำไม คนดูไปรีอันดูมันขี้บิดได้
จะแบนได้ยังไง
พูดอะไรเกี่ยวกับวัดเกี่ยวกับสงฆ์เนี่ยอย่าปัญญาอ่อน
ทำไมอ่ะ
เอามันเอามันป้า โอ้ยพูดอยู่แบบแบบอยู่ป้าป้าจะตาสว่างกี่โมงว่าถามจริงเถอะว่า
คุณกับผมเนี่ยน้อง อะไรนะมันจะ มัน อีกมันไก่อะไรครับ
ไอ้นี่มันขี้บิดนะ มันขี้บิด ยอด เอ้า ไอ้ไก่ ไอ้ไก่ เอ้า ไอ้ไก่เขีย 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 อืมเห็นไหมคนดูเห็นไหมเห็นไหมคนดู คนดูเห็นไหมพอมันเล่นโง่เองพอมันล่วงเองมันก็เบียด อืมเห็นไหมทีเนี้ย อืม อืมสุดท้ายมันก็บิดเห็นไหมคนดูนะผมบอกแล้วไงผมบอกแล้วแล้วคนดูก็ไม่เชื่อผมนะถ้าคนดูเข้าข้างผมแต่แรกนะมันก็จบแล้ว